สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆ คนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดี วันนี้ที่ฟาร์มนะคะทุกคนค่ะ ช่วงปลายเดือนตุลาคมเนาะค่ะ ซึ่งอยู่ในช่วงของฤดูใบไม้ร่วงของอังกฤษพี่น้อง ตอนเช้าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 8 องศาเนาะค่ะ ประมาณ 7-8 องศา ช่วงบ่ายมันก็ขึ้นมาประมาณ 13 14 15 องศา มันก็พอดีนะพี่น้อง พอดีแบบใส่เสื้อกันหนาวเด้ <laughs> หมายถึงว่าพอดีแบบต้องใส่เสื้อกันหนาว ใส่เสื้อกันหนาวแล้วไม่ต้องใส่ถุงมือก็คือพอดีพอดี หมวกก็แบบนี้ได้เนาะ หมวกตัวนี้ก็เลยกลายเป็นหมวกที่ไปฟาร์มหรือไปเก็บเห็ดหรือไปอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวหมวกไปเที่ยวค่อยซื้อเอาใหม่ ตอนนั้นซื้อตอนไปเที่ยวเนาะพี่น้องคะ นั่นละ วันนี้มาทำงานที่ฟาร์ม เดี๋ยวทรายจะถ่ายให้ดูว่าในช่วงนี้เขาทำงานอะไรกันบ้างนะพี่น้องคะเนาะ นั่นละจ้าพี่น้อง คุณเสียงคุณสามีเฮ็ดหยังบุ ทรายเพิ่งมาถึง เสร็จภารกิจตอนเช้าก่อน กับลูกกับเต้าเนาะพี่น้อง นั่นละจ้า จะพาเซอร์เวย์ทั่วๆ ไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรารอ เขาเรียกว่าอะไรว่าขึ้น เหมือนกับรถแบบว่ารถพ่วงใหญ่ๆ เขาจะมาเอาข้าวนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวมาถึงเขาจะโทรมา แต่เขาโทรออกตอนเขาออกแล้วประมาณไม่เกิน 30 นาที เขาออกมานานแล้วนะคะ ไม่เกิน 30 ก็จะถึงนี่ อันนี้คือแกะน้อยที่เหลือเนาะค่ะ หลายๆ ตัวเนาะค่ะ เอาไปตลาดเรียบร้อย อันนี้คือส่วนที่เหลือพี่น้อง ก็คือขุนให้เขาโตพอที่จะขายได้ ถึงจะเอาไปส่งได้ คือ 40 กิโลขึ้นไปนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็จะย้ายเข้ามาอยู่ข้างในเพื่อการดูแลง่ายเนาะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ คอกนี้ก็จะเป็นคอกวัว เดี๋ยวฤดูหนาวพฤศจิกา วัวถึงจะเริ่มเข้ามาอยู่ในคอก แล้วก็เลี้ยงวัวด้วยหญ้าหมักหญ้าดองที่เราทำไว้ มันจะเป็นระบบระบบนะจ๊ะ เป็นระบบพี่น้อง <laughs> โอ้ย ลิ้นพันกัน อันนี้ก็คือตอนนี้ก็คือว่าง เดี๋ยวเขาเข้ามาเนาะค่ะ เป็นวัวที่อื่น เรารับเลี้ยง เราได้ค่าเลี้ยงเป็นตัวละเท่าไหร่จำไม่ได้ เราก็ได้ขี้วัวใส่นาเรา ก็จะเต็มหนุนนะจ๊ะ วัวยังไม่มาพี่น้องจ๋า มันสต็อกเราพร้อม เพราะเรามีแบบสต็อกเยอะเนาะค่ะ อันนั้นเป็นฟาง เวลาพ่นใส่ในไอ้นั่นจ้ะ ในคอกวัวนี่แหละ ไม่ให้มันชื้นนะสินะพี่น้องจ๋า ไมเคิลเตรียมน้ำ ทรายคิดว่านั่นตรงนั้นก็จะเป็นน้ำอัตโนมัติไว้ให้วัวดื่มพี่น้อง ด้านหน้าแถวนี้ วัวก็จะมายืนกินหญ้านะคะ หลังจากเขากินหญ้าเสร็จเขาก็จะไปนอนด้านหลังที่เราพ่นฟาง ก็จะเป็นระบบระบบไป ใครติดตามเราเรื่อยๆ ก็จะรู้เนาะค่ะ ว่ามันเป็นยังไง พี่น้องจ๋า น้ำยังไม่เปิด ถ้าวัวมาถึงจะเปิดน้ำให้วัวกิน ไมเคิลก็ทำความสะอาดนะจ๊ะ น้ำอัตโนมัติ ไมเคิล <laughs> ไมเคิลเยี่ยวว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ที่แท้เพิ่นไปขึ้นไปเปิดน้ำพี่น้อง เพิ่นทำท่าเยี่ยว ไปเปิดน้ำ เตรียมไว้ เดี๋ยวก็จะมาแล้ว อันนี้มันปลายเดือน ปลายเดือนตุลาเนาะ เดี๋ยวพฤศจิกาก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆ วัวเขาเจ้า เป็นวัวที่เขาจะเลี้ยงในคอกอะนะจ๊ะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวน่ะ มันไม่มีหญ้าพอข้างนอกให้วัวกิน เขาจะต้องเอามาเลี้ยงข้างใน ดูแลง่ายด้วย มันบ่มีหิมะ มี เอาหมายถึงว่ามันไม่อยู่ข้างนอกแล้วเราต้องออกไปดูนะ แต่บางฟาร์มเขาก็เลี้ยงข้างนอก แต่เอาอาหารออกไปให้ข้างนอกนะ ของฟาร์มเรา ของฟาร์มไหนเขาเอาเข้าข้างในแล้ว อะไรนะ เขาเรียกว่าที่เขาไม่พอ เขาก็จะเอามาให้เราเลี้ยงให้ ก็จะเป็นเจ้าเดิมเจ้าเก่าแหละจ้ะ เดี๋ยวพาไปดูโรงเก็บข้าวเรา เขามาเอาหลายเที่ยวแล้วนะพี่น้อง เหลืออยู่อีกกี่เที่ยวไม่รู้ ไม่ไกลจากนี่ไมเคิลว่า โรงงานที่เขามาเอา ประมาณชั่วโมงกว่าๆ หมายถึงว่าไกลจากนี่ แต่เขาออกมานานแล้วจ้ะ ดูพี่น้อง อากาศ อากาศดีดี เป็นตาสะออนคือหยังนี่ ใช่ ชอบมาก มันเป็นพลังอย่างหนึ่งนะพี่น้อง ที่เรามาแล้วเราได้พลัง ได้พลังบวก เพราะว่าเราชอบนะ หายใจโล่งสดชื่น แล้วก็สีเขียว มึงเนี่ยพี่น้อง สวย สวยงาม อันนั้นไก่ป่า เห็นปะพี่น้องจ๋า ไก่ป่า <laughs> ทำท่าซื่อๆ ดอกจ้ะ ไป เขาไปเบิ่งเขากันเนาะพี่น้องเนาะ พูดถึงพลังบวกนะ ใช่แบบว่าเป็นคนที่ชอบอะไรล่ะ ที่แบบไม่ชอบอะไรที่เป็นท็อกซิกพี่น้องคะ ชอบอะไรที่มันคิดบวก ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นลบๆ เนาะพี่น้อง อยู่ใกล้คนที่คิดบวกหรือมีพลังบวก เราก็จะแบบว่ามีพลังบวกนำพี่น้องคะ ไม่ชอบท็อกซิกพี่น้อง ท็อกซิกคือพวกที่แบบว่า อะไรนะ คิดลบอยู่ตลอด อะไรก็ประมาณนี้นะพี่น้อง มึง อัน เขาเจ้ามาเอาหลายแล้วจ้ะ โอ้ ฝั่งนี้ก็จะหมดแล้ว ตอนนั้นเต็มเนาะ เป็นข้าวบาเล่ฝั่งนี้จ้ะ ข้าวบาเล่ฝั่งนี้มีสองฝั่งเนาะ แล้วถ่ายให้ดู แล้วก็ข้าว ข้าวสาลีฝั่งนั้น มันจะสองสีต่างกัน หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะ เขามาเอาเกือบหมดแล้ว ตอนนั้นฝั่งนั้นก็เต็ม ก็คือเหลือหลายโหลดอยู่ เขาจะมาเอาเนาะค่ะ โหลดแต่ละโหลดนี่ก็เป็นครึ่งชั่วโมงเลยไหม เขาต้องตักใส่น่ะนะจ้ะ ทีนี้น่ะ ถ้ามันเหลือน้อยๆ เขาไม่คุ้มค่าที่จะมา เราก็จะต้องเอาไปขายไปส่งเองนะสินะ เหมือนที่ทรายเคยพาไป นี่จ้ะทุกคนค่ะ เขามาแล้ว ทรายได้ยินเสียงเนาะ บอส <laughs> My boss นี่ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว When they come in โอ้ย มาแล้ว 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 โอ้ย คันบักใหญ่พี่น้อง ใช้เวลาโหลดตั้ง 30 นาทีพุ้นในตัวนี้จ้ะ งานทรายก็คือเวลาไมเคิลตักพี่น้อง แล้วมันจะหกเนาะค่ะ ทรายก็ต้องกวาด เอานี้กวาดเข้าไปให้มันในกองจ้ะ นี่แหละพี่น้อง ก็ทำอยู่อย่างนี้แหละจ้ะ จนมันเต็มเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวทรายไปกวาดก่อน นี่แหละจ้ะพี่น้องคะ ใช้เวลาโหลดอยู่ทั้งหมดก็ประมาณ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีเนาะ ทรายก็จะกวาดต้อนข้าวเข้าเพื่อการง่ายในการตักเนาะจ้ะ คนที่เขามารับข้าวเนี่ยพี่น้องคะ มาจากบริษัทเนาะค่ะ บางคนน่ะก็จะช่วย ไมเคิลว่าส่วนใหญ่แหละก็จะมาช่วยแบบนี้จ้ะ เหมือนที่มาช่วยทรายนี่เขาก็ช่วยกวาดช่วยอันนั้นในช่วงแรกๆ เนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงหลังๆ เขาต้องเข้าไปนั่งในรถเพื่อจะดูน้ำหนักว่ามันพอดีหรือยังอะนะคะ ที่เขารับได้นะจ๊ะ ถ้ามันพอดีน้ำหนักพอแล้วเขาจะบีบแตรปี๊ด ไมเคิลก็จะหยุดในการเทข้าวลงนะสนะพี่น้องคะ นั่นล่ะ บางคนก็ส่วนใหญ่เลยแหละก็จะมาช่วยเนาะค่ะ ส่วนน้อยไมเคิลว่าเขาบ่มาซอยพี่น้อง รถคันใหญ่ๆ นั้นก็โหลดได้ประมาณ 30 ตันพี่น้อง 30 ตัน ราคาข้าวปีนี้นะก็ไม่ได้ดีที่สุดเท่าที่เราอยากได้เนาะ เหมือนปีที่แล้วนี่ได้เยอะอยู่นะพี่น้อง ปีที่แล้วนี่ตันหนึ่งเนี่ยประมาณเกือบหมื่น เกือบหมื่นบาทเนาะ แต่ปีนี้ตันหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเนาะจ้ะ มันก็แล้วแต่ปี แต่ว่ามันก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ รถคันนั้นก็ประมาณ 30 ตัน โหลดได้นี่แหละค่ะ เขาก็จะมารับเอาเนาะ มันก็จะเป็นแบบว่าบริษัทที่เขาแบบทำ มันเป็นพันธุ์ของอันฟาร์มเรานี้คือพันธุ์ที่ใช้ทำอาหารสัตว์พี่น้อง มันแล้วแต่พันธุ์ข้าวนะเนาะ หมายถึงว่าข้าวสาลีข้าวบาร์เลย์มันก็มีหลายพันธุ์ เขาจะเอาไปทำอะไรเนาะ พันธุ์เราปลูกนี่คือเป็นพันธุ์ที่เอาไปทำอาหารสัตว์นะจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย มันปิดจ้ะ มันจะปิดแล้ว เต็มแล้วพี่น้องคะ ตอนใกล้ๆ เต็มเพิ่นก็จะขึ้นไปนั่งบนนั้นไปดูกิโลนะคะ จักตันนี่แหละ ไมเคิลโหลดไป เพิ่นก็สิบีบปี๊บ คือบีบแตรว่าเต็มแล้วจังซี้นะคะ ไมเคิลก็ได้หยุดเนาะค่ะพี่น้อง เวลาเขาเดินทางเขาจะมีผ้าเหมือนผ้าใบปิดนะจ๊ะ จะไม่ได้ไม่ปลิวไม่อันนั้นจ้ะ เป็นของโรงงานเขามารับเองนะจ๊ะพี่น้องคะ ข้าวสาลีนะคะ เป็นพันธุ์ที่ทำอาหารสัตว์ ทำอาหารสัตว์จ้ะ